มันขยับขึ้นมาค่ะ จากระยะที่สี่อะค่ะ ขึ้นมาเป็นระยะที่สาม
ค่าของไตขึ้นมาที่ที่สามแล้ว ดีใจนะครับผม
จากสิบหกสามเดือนนะมันขึ้นสามสิบหกเดือนมันก็ขึ้นได้สี่สิบ
เหนื่อยอาการอ่อนเพลียของดิฉันเนี่ย และอาการเสียงแหบและที่เท้าบวม มันหายไป
ค่า GFR ดีขึ้นจาก ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสี่ ตอนนี้ก็เป็น สามสิบจุดสามเจ็ด ค่ะ
ไม่ต้องฟอกไตครับ ขาไม่บวม เดินขามีกำลังดีขึ้น
คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่สี่ เขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะ ก็คือแต่ว่าก็จะมีอาการทรงๆ ทรุดๆ ทีนี้คุณแม่ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต อ่าก็ไปพบเจล คือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ทานยาเม็ดยาก แม้กระทั่งยาน้ำเอง หรือเป็นผงเอามาละลาย ก็ยังทานยากค่ะ คุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจล แล้วก็ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไต คือคุณแม่ก็โทรมาหาแนน ตอนนั้นคือแนนทำงานที่ภูเก็ตนะคะ คุณแม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อย อยากจะลองทาน ต้องบอกก่อนว่าแนนเป็นพยาบาล แนนก็เลยบอกว่าไม่ไม่แม่ ก็คือ คือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้ว แม่ไม่ต้องอะไร มากมายอะค่ะ ก็คือให้ทานยาปัจจุบันแล้วก็ ปฏิบัติตัว เกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำแม่ไปแบบนี้ คุณแม่ก็ ไม่ <laughs> ก็ยังพยายามที่จะที่จะทานเจลค่ะค่ะ ก็คุณแม่ก็ search search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ให้คุณพ่อค่ะ ช่วยสั่งมาให้ทาน พอมาทานเจลปุ๊บ ได้ประมาณสาม สามเดือนไม่เกินสี่เดือนแน่นอน แนนก็อ่ะด้วยความที่วิทยาศาสตร์อะค่ะ ก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลย เปรียบเทียบกัน ระหว่างก่อนกินกับหลังกิน ปรากฏว่า มันขยับขึ้นมาค่ะ จากระยะที่สี่อะค่ะ ขึ้นมาเป็นระยะที่สาม แล้วครีเอตินีน บี ยู เอ็น ก็คือดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากนั้นแนนก็เปิดใจ <laughs> เริ่มเปิดใจแล้ว เขาก็ทานมาต่อต่อต่อมาแล้วแม่เนาะ ทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ห้าปีแล้ว
อ่าห้าปีเลย
ค่ะทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือน
แต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลย น้ำหนักก็ลดมาก ลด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  ก็เลยมาทานเจล ทีนี้ทำงานก็ไม่เหนื่อย แต่ก่อนนี้จะเหนื่อยง่าย จะเหนื่อยง่าย แล้วก็ต้องให้เลือดตลอด เดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้ หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่ไม่เคยให้เลือด แต่ก่อนจะให้แทบทุกปี หกเดือนสามเดือน เดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำงานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้ ปกติ
คือแข็งแรง
แข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ
มาก
แล้วก็แนะนำให้พี่ชายพี่ชายก็เป็นไต
ๆนะคะ
แล้วก็ยายยายอยู่บ้านอายุเก้าเก้าสิบสองปีก็ให้กินค่ะ
ก็ให้อ่า
แข็งแรงยายค่ะ
ตอนนี้คือทานกันทั้งบ้านแข็งแรงกันทั้งบ้านนะคะ
ใช่ทาน แต่ก่อนแม่เป็นคนที่ทานยายาก กินยายาก ยาโรงพยาบาลแม่ก็ไม่ชอบกิน ยาน้ำยาอะไรแม่ก็ไม่ชอบกิน พอแม่มารู้ผลิตภัณฑ์ของอูมิที่เป็นเจล ทานง่าย ทานง่ายแล้วก็พก พกไปที่ไหนก็ได้ พอทานเข้าไป ฉีก ฉีกซอง ฉีกซองแล้วก็บีบ มันจะซึมเข้าร่างกายของเรา ทำให้แม่สุขภาพแข็งแรง ไตของแม่ก็ดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น แต่ก่อนแม่ก็เคยให้เลือดประจำ เดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ให้เลือดแล้ว ขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลอูมิ กินง่ายพกง่าย ไปทางไหนก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ ขอบคุณอูมิมากๆค่ะ
ผมชื่ออมนัส ลบนิกรครับผมอยู่สระบุรี ผมได้เป็นโรคไตมาประมาณสามปี ตอนนี้ค่าของไตผมลงไปเหลือขั้นที่สี่แล้วครับ หมอโรงพยาบาลสระบุรีเขาจะนัดล้าง ผมไม่ยอมล้างครับผมพอดีผมได้อาหารเสริมมาตัวหนึ่งครับผม อาหารเสริมตัวนี้ก็คือ ซูมิกับฮาร์ทอันนี้ฮาร์ทนี่ครับ ซูมิก็วันละสองซอง เช้าซองหกโมงเย็นซองหนึ่งลืมบอกไปผมเป็นโรคหัวใจบอลลูนมาแล้วสองเส้นก็เหลืออีกเส้นหนึ่งแล้วก็น้ำท่วมปอดความดัน หัวใจเบาหวาน ผมได้ทานตัวนี้ไปประมาณแปดเดือน เข้าเดือนที่สามผมก็เลยเราไปเช็คเจาะเลือดดู รู้สึกว่าค่าของเลือดดีขึ้นครับผมค่าของไตขึ้นมาชิ้นที่สามแล้ว ดีใจนะครับผมก็เลยทานมาเรื่อยๆอาการเหนื่อยหัวใจมันหมุนเดินไม่ทันฮาร์ทตัวเนี้ยเป็นอาหารเสริมที่มาจากสหรัฐครับ คือมันดีใจแล้วครับ มีเรี่ยวมีแรงแค่นี้จบแค่นี้นะครับผม
เจ้านายนุกูลอายุ แปดสิบเอ็ด ปี มีค่าไตสูงได้รับคำแนะนำให้ทานอาหารเสริมอูมิซองสีเขียวตัวนี้เช้าเย็นทุกวันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันช่วยฟื้นฟูส่วนต่างของร่างกายได้ดีบำรุงไตบำรุงตับอ่อนทำให้ค่าไตดีขึ้นจึงไม่ต้องฟอกไตครับทำให้ขาไม่บวมเวลาเดินขามีกำลังดีขึ้นทานอูมิแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมากมากครับขอบคุณครับที่แนะนำให้ทานอูมิ
ยายชื่อว่ายายจันบุ ซื่นตา เป็นโรคเบาหวาน มาแต่พศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม รักษาตลอดมา เป็นโรคไตพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หากินยาตลอดมาว่าพอทุเลา ก็บ่เซา พอดีมาเห็นคลิปตัวคลิปยานี่ อันนี้ก็สั่งมากิน จากสิบหก สามเดือนน่ะมันขึ้นสามสิบ กินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยหกเดือนมันก็ขึ้นได้ สี่สิบ กินต่อไปเรื่อยๆได้เก้าเดือนมันขึ้นห้าสิบเก้าค่าไตตอนนี้ยายมีค่าไตห้าสิบเก้า ยายเป็นโรคหลายอย่างโรคเบาหวานโรคไต ความดัน กรดไหลย้อนกรดไหลย้อนหายขาดขาบวมหายขาดกินมาได้ห้าปีแล้วตอนนี้ทรงตัวอยู่ได้ใครผู้ใดเป็นโรคเบาหวานโรคไตคือยายเป็นโรคความดันเป็นโรคกรดไหลย้อนกินยานี่เด้อกินสี่โมงเช้ากับหกโมงแลงกินอย่างละซองแต่ตอนนี้ยายดีขึ้นแล้วยายกินมื้อละซองยายกินแต่สี่โมงเช้ารสชาติแซ่บกินง่ายแซ่บคักกินหลายมาได้ก็ได้มันแซ่บกินยูมิ นี่ล่ะซองสีนี่ล่ะต้องหาผู้ใดอยากดีคือยายสั่งซื้อยานี่เด้อนี่
ดิฉันเป็นไตระยะสี่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเท้าบวมท้องบวม เ, เส้นเลือดในสมองตีบปวดเอวดิฉันก็ได้ไปตรวจครั้งสุดท้าย หมอให้ดิฉันเตรียมฟอกไตโดยการให้ไปเตรียมผ่าแขนเพื่อทำเส้นไว้รองรับเกิดเวลาฉุกเฉินจะได้ทันท่วงทีตอนนี้มีอายุได้ห้าสิบเก้าปีแล้วดิฉันกลัวการฟอกไตค่ะก็เลยเข้าไป search หาใน YouTube แล้วก็ได้ดูรีวิวต่างๆจากยูมิดูรีวิวหลายๆรีวิวก็ทำให้ดิฉันเกิดความมั่นใจในการใช้ตัวสารอาหารของยูมิเนี่ยทานวันละสองซอง เพื่อในการฟื้นฟูไต นะคะดิฉันก็ได้ทานมาแล้วประมาณสองเดือนคุณหมอจะนัดพบสามเดือนต่อหนึ่งครั้งตอนนี้ทานไปแล้วสองเดือนก็รู้สึกว่าอาการเหนื่อยอาการอ่อนเพลียของดิฉันเนี่ยและอาการเสียงแหบและที่เท้าบวม มันหายไป ดิฉันก็เลย เกิดความมั่นใจว่าโอ้ตัวยูมินี้ดี นะคะเพราะว่าทำให้ดิฉันมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นไม่ได้เจ็บปวดทรมานเป็นสารอาหารที่ได้มีการวิจัยรองรับจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยตรงนี้ที่ดิฉันมั่นใจมากจึงขอขอบคุณยูมิที่ทำให้ดิฉันมีชีวิตที่ดีและก็คิดว่าจะใช้สารอาหารยูมิตัวนี้ตลอดไป ก็ขอขอบคุณ UMI อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ป่วยโรคไตระยะที่สี่ค่ะ ก่อนหน้านี้ตรวจครั้งแรกเป็นไตระยะสาม หมอบอกว่าควบคุมอาหารนะ ก็ไม่รู้วิธีควบคุมอาหารค่ะ ก็ทานปกติ ไปตรวจอีกรอบหนึ่ง หมอก็ขึ้นเป็นระยะสี่ หมอบอกว่าต้องเข้มงวดกว่านี้นะ ไม่งั้นก็ต้องฟอกไต เครียดมากเลยค่ะ ทานอาหารไม่ได้เลยช่วงหนึ่ง ก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยเข้าไปดูใน YouTube ศึกษาว่าต้องทำยังไง ก็มาเจอเนี่ยค่ะ อูมิเจล เป็นเจลฟื้นฟูไตค่ะ ก็เลยตัดสินใจสั่งมาทาน ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ เมื่อต้นเดือนที่แล้วหมอก็นัดให้ไปตรวจก็ดีขึ้นค่ะ ค่า GFR ดีขึ้นจาก ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสี่ ตอนนี้ก็เป็น สามสิบจุดสามเจ็ด ค่ะ จากไตระยะสี่ก็มาเป็น สามบี ดีใจมากเลยค่ะ ก็สั่งมาทานต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้ไตดีขึ้น อยากหายมากเลยค่ะ ทานง่ายค่ะ อูมิ ทานง่ายแล้วก็อร่อย อูมิแค่ฉีก แล้วก็ดูดค่ะ ดูด ดื่มง่ายค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าอูมิ อูมิมีส่วนผสมต่างๆจากสารสกัดสาหร่ายทะเลเรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมายที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกันตอนนี้มาทำงานได้สองทางความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามีเป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไปมันเพิ่มสูงเกินไปฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไปและเรารู้สึกไม่สบายมันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้นช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็นประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดนคือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบมันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วยเราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกายเพื่อลดการอักเสบนั้นฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเองมันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้นมันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้มีประโยชน์มากมายที่ได้จากฟูคอยแดนเมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดนเมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจลเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลคุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลังเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกายร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้นช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วยอูมิเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมทุกคนควรจะลองมันนี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน